เสียงกรี๊ดกับน้องๆแดนเซอร์นะครับ เอาอีกจากช่วงนึงกันแล้วกันครับหลังจากนั้นพบกับรายการเตยล่าจากกลุ่มศิลปินของเฮาตอนนี้ขออนุญาตพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับกำลังใส่สุดเพชรงามๆนะครับที่สีออกมาพบปะพี่น้องในช่วงสุดท้ายกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ใครมีโทรศัพท์อยู่ในมือลองเช็คดูหน่อยนะเผื่อมีคนโทรหาสนอกว่า อย่าให้ถ่าโดนหลายรับสายเมงในเด้อ แบตเหมือนมานอนทั้งน่ะนอ รับสายแน่บ่ยืมเงินดอก มาอยู่ไกล